โอ้โอ้โอ้โหโอ้โหโหดจริงเออโอ้ยโอ้ยโอ้โหมันเอากีตาร์มาฟาดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะโหดไปไหนเนี่ย โอเคครับวันนี้ช่อง DevilPlayGame เราจะมาเล่นเกม SAMURAI WARRIORS สี่ <laughs> กับลืมชื่อเกมแล้วเปล่าเนื้อเรื่องของโอทานิ โยชิสึกุใน part ที่สามนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นการพิชิตคิวชูนะครับ ได้รับความไว้วางใจ โยชิสึกุนะครับเตรียมพร้อม ของเขาเข้าสู่สนามรบ จัดไป รอบนี้เราจะมาพิชิตชิโกกุนะครับซึ่งนำโดยน่าจะเป็นโมโตชิกะนะ ภารกิจที่เร่งด่วน
お呼びでしょうか。
เออเรียกข้าแล้วขอรับ โอ้ใช่แล้วขอบคุณที่มานะโยชิสึกุ
おお、来てくれたか義継。お前さんの軍略を見込んで
ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นนักวางกลยุทธ์และข้าก็มีอะไรจะปรึกษาหน่อย
頼みたいことがある。小谷の四国征伐、
ระหว่างการพิชิตคิว
おとりになってくれんか。
อาชิโกกุ ที่กำลังจะมาถึงเจ้าช่วยทำหน้าที่หน่อยได้ไหม
貨幣で一足早く上陸し、四国勢を撹乱してほしい。
ข้าต้องการให้เจ้าขึ้นไปที่ฝั่งโดยมีกำลังพลเพียงน้อยนิดเพื่อปั่นป่วนกองทัพอ๋องั้นเหรอครับ
なるほど。内側からかき回し、
ข้าควรสร้างความวุ่นวายและเปิดช่องว่างให้กับกองทัพของท่านฮิเดโยชิขึ้นฝั่งสินะขอรับ
秀吉様率いる大軍が上陸する隙を作り出せと。
さすが義継、察しが早えわ。
สมแล้วเหรอนะโยชิสกุ เจ้านี่รู้ทุกเรื่องเลยจริง
この役、危険は百も承知。
ๆข้ารู้นะว่ามันอันตรายและข้า
じゃから信頼でき、
ก็รู้ว่าข้ามอบหมายให้กับชายที่ข้าไว้ใจและแข็งแกร่งอะนะ
なおかつ力のある将にしか頼めん。お前の命、
เจ้าจะช่วยฝากชีวิตเอาไว้ในมือของข้าหน่อยได้ไหม
わし預けてくれ。
承知いたしました。
ขอรับ
では早速、
ข้า เจ้าเดินทางทันที
出陣いたします。
เราจะไปโดยกำลังพลเพียงน้อยนิดนะครับ ไปเป็นตัวล่อนั่นเองนะเพื่อให้
秀吉は
ฮิเดโยชิโจมตีง่ายขึ้น
小牧長久手の戦いで家康を撃破。
ฮิเดโยชิได้รับชัยชนะเหนือเอสึที่นากาชิโนะ
だが義継の胸には
อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของเอสึ
家康の底知れぬ強さが鮮烈に残った。
ได้สร้างความประทับใจให้กับโยชิสึกุ
秀吉も
ฮิเดโยชิ
家康との対立が長引くのは得策ではないと判断。
มีความขัดแย้งที่ยาวนานกับเอสึ และจะกลายเป็นการต่อต้าน
和睦を結び、
แต่เขาก็ลงนามสันติภาพกับเอสึให้เป็นพันธมิตรกัน
家康を巧みに傘下に取り込んだ。脅威を除いた秀吉は
หลังจากกำจัดภัยคุกคาม
本格的に
ต่อการปกครองของฮิเดโยชิแผนการของเขาที่จะรวบรวมแผ่นดิน
天下統一事業を推進。手始めに長宗我部元親が治める
ที่แรกที่เขาไปก็คือชิโกกุที่ปกครองโดยโชโซคาเบะโมโตจิกะ
四国に狙いを定める。だが敵が待ち受ける地に上陸するのは
อย่างไรก็ตาม มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะกำจัด
容易ではない。そこで秀吉は
กำจัดเกาะที่มีแต่ศัตรูนะครับ
義継に密命を下した。
เพื่อชนะครั้งนี้เขาเลยมอบหมายให้โยชิสึกุมีแผนลับ
それは義継のみが果たせる任務。
มันเป็นภารกิจที่เขาต้องทำให้ได้เพื่อให้ดินแดน
秀吉は天下を得るために
อยู่ในความควบคุมของฮิเดโยชิเขาก็พร้อมที่จะสละชีวิต
鬼になろうとしていた。
อิชิดะมิซึโนริแล้วก็ฮิเดโยชินะครับ
盟友の将、
กระแส
四国征伐。
แห่ง การพิชิตคิวชู นะ โมโตจิกะ ปีศาจแห่งชิบะสึ
時の流れには逆らえぬ。
โอเค เพื่อนเรามีเพียบเลย เอานี่ไปนะ อยากเล่นตัวนี้บ้างเลย ไปเป็นนินจานะครับ จะรู้สึกว่าจะเป็น แฟนของฮิเดโยชินะ ไม่รู้เรียกแฟนหรือว่าภรรยา
珍しい品を入荷。
เพราะว่าในประวัติศาสตร์ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวนั้นคือตัวอะไรนะ
毎度ありがとうございます。
ก่อนอื่นเลย มาอัพอาวุธก่อนแล้วกันนะครับ จัดไปใส่ให้หมดไม่มีอะไรเสียดายอยู่แล้ว โจมตีหกสิบเอาวะทีเดียวตายแน่นอน เอ่อ ตัวไหนนะที่เราจะเล่นนี่ อ่ะ มีดาวเดียวสามดาวนี่ไงโอเค เอ่อ ขอเวลาสักครู่นะครับ
ありがとうございます。
ขอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราขอไปเปลี่ยนอาวุธก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะออกมาอัพอีกทีหนึ่งนะครับ มันต้องเปลี่ยนในหน้านี้เท่านั้นนะ หน้าอื่นมันเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร เนี่ย มันต้องเปลี่ยนหน้าเนี้ย โอเค แล้วเราก็ออกไปเพื่ออัพอาวุธนั่นเองนะครับ เอ่อ เดี๋ยวสิ ตืดตืด
時の流れには逆らえぬ。
ซากันได้เด้อ มันโหลดร้านค้านานนะ
いらっしゃいませ。
มา อยู่ไหนนะ อยู่ข้างบน นี่ โอเค เออโจมตีสี่สิบ ก็ได้อยู่นะ skill skill ตัวเราพอไปสีแดงได้ยัง ก็ได้นะ แดง อ้าว อ้าว เฮ้ย ต้องอัพ โอ้โห ไม่พอไว้ ได้แต่สีเขียว อ่ะ สีเขียวก็ได้ เผื่อไปสีฟ้า โอเค ได้ความเร็ว อ่ะ แหม ถ้าได้นี่จะแจ่มเลยอ่ะ ไม่เป็นไร นี่ไงสีแดง เอ่อ โอเค อันนี้ก็อยากได้นะ มันเป็น skill เฉพาะตัวนะ ซึ่งใช้ได้ทุกตัวละคร หมดแล้วเหรอ โอเค ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ไม่ค่อยได้อัพเลยมั้ง นี่ไง อืม ไม่มีให้อัพด้วย ใช้สีเหลืองเพียวๆเลย
ありがとうございました。
อันนี้ก็จบกดใจแล้วจ้ะ
あたし、頑張っちゃうよ。
จ้ะ พยายามเข้านะ Now download อ่า โอเค skill ไม่ใช่ มีให้ใส่ไหม ไม่มีเลย ตัวนี้ล่ะ พอกัน งั้นลุยเลย ว่าต้อง บอบมากพิธีมากนะ โอ้ย ด่านชิโกกุนะครับ อ่า จะเป็นชิโกกุนี่จะเป็นเกาะนะ ก็จะมีแม่น้ำ ลำธารเยอะแยะ มีน้ำวนด้วย โอ้โห มาตั้งเกาะ แล้วน้ำวนบ้าอะไรอยู่ใกล้ๆเกาะ เออ เออ เอ อเออหลบไปอ่ะมา
もう一働き。
ทหารเราน้อยไม่เป็นไรโอ้โหไม่ใช่น้อยนี่กูมาคนเดียวเลยดีกว่า โดนลุมหมาแล้วมาอยู่กลางศัตรูได้ยังไงวะเนี่ยโอ้ย
だが、
แป๊บหนึ่งเออเออเออ
見殺しにせざるを
เออ จ้า
あの程度
เฮ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ แย่ตูมตูม
完全に孤立して。
ตูมตูมตูมเออมาดิมาดิอาจ้าจ้าจ้า อาจ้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 า
助けに行ってどうする。
เฮ้ย มันอยู
作戦通り攻めよ。
่ข้างหลัง เรียบร้อยสองตัวนอนๆสบายหรือ
怠るな。
ที่เหลือก็ เข้ามาเลยอย่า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  ไม่กล้าแล้วเหรอ ใจถึงถึงหน่อยถึงถึงหน่อยถึงถึงหน่อยหลบไปหลบไปหลบไป เออ เออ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  อืมเอาไม่โดนชึบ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 
砦の敵は片付いた。
แย่ตูม ประตูเปิดหรือยัง
味方との交流は絶望的か。
เปิดแล้วฝั่งนู้น นี่ไง บุกเข้าแดนศัตรูไปเลยกลัวที่ไหนอ่ะ มาเลยครับมาเลยครับบุกเข้าไปหาบอสเลยเนี่ยโถ่เอ้ย เอ่อ ตอนนั้นต้องให้ตัวนี้จัดการเท่านั้นเหรอได้ ได้ได้มาเลยครับอย่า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 นี่จะเร็วอยู่แล้ว เออเออเออเอ้ยอย่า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  เออเอาไป เย่สุดยอดสุดยอด มันกระเด้งไปข้างหลังอ้าวเวลอัพอะใช้อีกรอบไปเลยครับเออเออ อืม อ่าเด้งกระดาษนะชืบ ชืบ ชืบสุดยอด อ่าแป๊บนึงนะโอเค โอ้ย เดี๋ยวดิ แปลงร่างเออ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 เย่ เงาสะท้อนเว้ยเงาสะท้อน เงาสะท้อน โอ้ยเออไม่เป็นไรที่ไหนโดนตีหัวทิ่มเลยเมื่อกี้นี้ เนี่ย ชืบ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 เข้ามา มาโอ้ยไปไหนแล้วโอ้โหช้าจริง มา เราไป ตรงนี้ทหารเราบุกเข้าไปเลย ทหารเราอยู่ตรงนี้หมดเลย นู่นแล้วเข้าไปจัดการแม่ทัพ เนี่ย นายพลของกองทัพเย้แหมยืนเรียงนี่มันแหมม้าไถนี่สบายเลย มาสองโอ้ย โอ้ยฮิเดชิเออเอออยู่ไหนวะเออมาช่วยภรรยาหน่อยดิ เออลุยมันลุยมันเข้าไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย อิชิดะมิสโอ้ยอ่า แหม แหมเก่งจริงนะพ่อคุณเออ ตีได้ตีใหญ่เลยนะโอ้ยเออเออโดนเป็นชุดมา ของขึ้นไว้ให้ ลุยโลดเออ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 ย่า ตายเถอะดูท่าใหญ่หน่อย เย่ดิ้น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 สุดยอด ชืบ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 ประตูเปิด โอเคทางนี้เป็นไงบ้าง ยังตึงมือใช้ได้อยู่ครับมาเด้ มาเด้มาเด้ไม่ต้องห่วงทางนี้ ยังโอเคอยู่ยังไม่ตายง่ายๆหรอกเว้ยชืบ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  ฮะ ยางงิว ยางงิวอยู่ไหนวะนั่นอ่ะอยู่ตรงนู้นเลยละ ตรงนี้มันยังไม่เปิดอ่ะเออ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 ไม่ได้จะมาโดนฟันแบบนี้ อืมเปลี่ยนปุ๊บก็โดนฟันปั๊บเลยนะ อย่าอย่าอย่ามาแล้วเออได้ได้ มาเออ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  เดิน เดินนิ่งมาเลยนะหาหาหา
北西方面の敵の士気がいよいよ上がっている。
เอา จัดไป อย่า
あの女がいる限り
อย่า อย่า
手を出せん。
ท่าอลังการดีแท้ เออ เอาไปอีกเออมีเยอะมีเยอะ
毛利本陣近く
อืม
北砦など
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
欲しいんだがね。
เป็นไงบ้างเออเออเออได้ได้ ได้ อิคุโย อิคุโยอิคุโยเออ เอา อย่า เรียบร้อย เออเออเออมาเลยตัวใหญ่แล้วไงวะฮะ เลือดมันเยอะเหรอฮะฮะฮะ เอาไปกิน อย่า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  ไม่ตายด้วย โอ้ นี่จะหาหรือบอสเนี่ยเออไม่เป็นไรทางนี้ยังโอเคอยู่ เออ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  เมื่อไหร่มันจะเปิดเส้นทางต่อฟ้า เออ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 
する男たちの前
เออฆ่ามัน
は逆。
เอาให้ตาย
北砦に誘い込み
เอามันให้ ตาย
秘密に
ให้ถึงอีก
女が知らずに消えれば
อืม อ่ะเออ
男どもは戸惑う。
เออใครฟะใครมาตีหลังใครบังอาจมาตี หลัง เฮ้ย
毛利が敵勢の目くらまし役を買います。
ออกจากตรงนี้ดีกว่า อยู่ตรงนี้ไม่ค่อยได้ตีเลย
なるべく早く誘い込んでください。
เวฟมันอยู่ข้างนอกหมดเลย เดี๋ยวลุยเอง เอ่อตรงนี้มันมีอะไรเราไปดูซิ อืมไปจ้า หลบไปจ้า มาเย้า เออทำไมแหลกวะเนี่ยเออเออเออ ฟาดเข้าไปอ่า stun stun
秀長殿 の爆発できる。
stun ฟ้าผ่านี่ปกตินะโคม่าเลยนะนี่แค่
とにかく止めねば。
stun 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 อ่าฟ้าโอ้ยโอ้ยเออเออเออ เย่ ชืบชืบชืบอืมอืม ยังอีกเหรออ่าอ่าอึดอึดจริง อ่า อ่าไอหมอนี่ไม่ใช่ quest เหรอปะโถเอ้ย โอ้อ้อมด้วย
見事、
มามาแล้วโอเค
励むとよい。
มา เออล่อล่อล่อตามมาตามมา มาทางนี้ หมายวะ เออเออเออ เร็วเข้าเวลาเหลือหนึ่งนาที ตามมา เขาตามมาอยู่นะโอเคตามมาอยู่นะ โอเคมาโคคุโช ทางนี้เลยจ้า จ้า มายังมายัง มีประตูตีแมว เรียบร้อย ทีนี้ก็อย่าอยู่เลย นะ เย้
北西方面の男どもは混乱するはずだ。
จัดไป ขอเอาจริงหน่อยละนะชืบชืบชืบเย่เย่ เออเออเออปิดท้ายด้วยสวยๆเรียบร้อย อ่าสำเร็จ เกือบไปแล้วไหมล่ะลืมดูเวลาเออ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  ฉันไม่มีโชคร้ายฉันมีแต่โชคดี เก็บมาคัมภีร์ โอเคหมดยัง มาเอา มาแล้วกำลังเสริม โยยาสิกดา อาจา โอเค เอ่อไปไหนต่อ ไปไหนต่อว่าไง ครับ ชืบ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  เดี๋ยวว่าตรงนู้นต้องมีเรื่องแน่ๆเลย เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เมื่อไหร่ประตูมันจะเปิดสักทีปะ
ついに来たか。
มาเหรอออกมาเดี๋ยวมาโตจิกะ ไปยังไงวะตรงนู้นอ่ะ
俺たちの魂の叫びを
เออโหไกลไกลจ้าด เฮ้ยไปช่วยพักพวกก่อน พักพวกกำลังจะมองเท่ง ไปช่วยเร็วเข้า เราไปไอ้พวกบ้า เยอะจริงโอ้โห โอ้โหแห่กันมาทั้งกองทัพอยู่ตรงนี้หมดเลยหรือไงเนี่ยโอ้โหสี่นาทีรอแป๊บนึงนะช่วยเพื่อนแป๊บ โอเคทีเดียว ไป กันทำไมแล้วอยากกันเด้ เออเออก็แค่นั้นน่ะ มันเยอะดีแท้เว้ย เยอะจัด
までの。
โอเค ไล่เก็บให้เกลี้ยง เขตทางที่ทางตัน โอ้ได้ดิกุโซ่ ไปซะ
秀吉さんの戦は
ทางนี้ก็ตันเหมือนกัน
もはや物量押しだ。
ต้องอ้อม มาแล้ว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 ไปช่วยท่านหญิงลีนีนี่เนเน่ชื่ออะไรก็ช่างเถอะเหมือนกันอะ เออไปเกตตัวชูธงได้แล้วอ่ามันจะได้ ไม่เก่งนะครับเออเออเออโอ้ย เออเออเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ตรงนี้ ยังไม่ใช่ของเรา มีธงหนึ่งไปเคลียร์ก่อน หลบไปโว้ย เออขวางเหรอขวางทางเหรอขวางทางอย่ามาเกะกะอย่ามาเกะกะ กัดคืบไม่โดน หลบได้เก่งนี่เราอ่ะเก่งนี่เราอ่ะมาเลยมาเลยมาเลยตัวแรกอือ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  เอาไป อย่า ยัง ยังอยู่ดีเหรอ โอเคมามา เอาทำไมมันไม่เก็บวะ โอเคเก็บแล้วนะ ตรงนั้นก็ โอเคฝากจัดการด้วยแล้วกัน เดี๋ยวไปเคลียร์ข้างล่างก่อน เออเออเออเยอะจังเว้ย มาเลย ต่อไป ต่อไป มาอย่าเข้ามาที่เรือเรือนี้ห้ามเว้ย เออเอ้ยอย่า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 
この半分は
เอาไปกินเออจ้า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  โอ้ทำไมเลือดมันลดไปครึ่งเดียวเองอะนี่โจมตีหกสิบแล้วเนี่ย โจมตีตั้งหกสิบแล้วนะเออเออเออโอ้โหมันไม่สะเทือนเลยขนาดยิงข้างหลังมันมันจะกัน ได้โอ้ย เอ้ยเย้ยเย้ยเย้ เรียบร้อยเหลือตัวเดียว จัดการไม่ได้หรือไงนั่นอ่ะฮะ โอเค อืม ไม่ลดครับไม่ลด ต้องมีบัฟหนึ่งพันแล้วไอ้นี่จะไม่ลด อย่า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  หลบไปหลบไปไปช่วยก่อนอยู่ไหนวะเออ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  มาแล้ว เอออย่าเรียบร้อยทีเดียวเท่านั้น อืมเอาได้เอาได้ทำไมวิ่งเร็วจัง เออ ฮะ เก็บคัมภีร์ตัง ร่ำรวยแล้วเว้ย อย่า อืมทาง มาแล้วน้องกาลาเซีย น้องกาลาเซียคงใช้อันติไม่ทันสินะ
あの隊、少々
ทันเว้ยโอเคเกือบหมด
かかるな。
<laughs> เอาไปเลยว่าไงแม่เจอกันแค่พริบตาตายซะแล้วเหรอ
その目、敵本陣を包囲。
<laughs> ไม่ทันแล้วฆ่าไปแล้วเย่ อย่าอย่า quest มันขึ้นช้านี่หว่า
師匠、
เอาไปเอาไป
無念。
ท่านอาจารย์เหรอ ฮะ มา ไปไหนละโอเค
塩でお肌がベトベト。
หืมทำไมไปอยู่ตรงนั้นล่ะ
でも、
เดี๋ยว
みんな頑張ってる。
เอ่อไปช่วยแป๊บ
これぐらい。
ทำไมไปอยู่ตรงนั้นเออเออเออแล้วมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยไม่ปกป้องสามีแล้ว โอ้ยอีบ้านี่ก็ตีอยู่ได้เออเออเออพักบ้างเด้พักบ้างเด้ เอาไป กินซา
思いで
ฮ่า
してくるとはな。
เรียบร้อยมาโอ้ย
秀吉様は何としても守り
ไปช่วยทางไหนวะทางนี้ ฮะ เอาทางนี้ตันโอ้โหอ้อมไกลจัด ลงไป
我が知恵、
ลงไป
我が武勇。
ทำไมประตูนี้มันไม่เปิด มันมีอะไรเหรอมันมีใครอยู่เหรอ ไปช่วยแล้วรอประเดี๋ยวหนึ่ง มาเยอะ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 เออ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  เออเออเออ ทางนี้โอเค มึนเส้นทาง
敵本陣を撹乱したいんじゃ。
ฮะ อ้าว
本陣の崖にいる久武を速攻で倒してくれんか。
โอ้โธ่ เออเดี๋ยวขอช่วยตรงนี้ก่อนนะ ได้เลย ได้เลย ไหนตรงไหน นั่นไงให้กูไปสักไกลใช่ เออโยชิสกุเออเปลี่ยนที่กันไหม ฉัน quest ตรงนั้นของฉัน อืมเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะ มา เอาจริงเลยละกันนะ อ่าพอดีไม่มีเวลาเท่าไหร่นะ เออยังไม่ตายเออเออ เออเออแล้วมีเวลา
お願い、
สิบห้าวิอ่ะ
聞いてくれる？
เออสิบวิเนี่ยนะไอ้บ้าใครจะไปทัน เฮ้ยไม่ทัน ไม่ทัน สามวิเอาว่ะคนหรือเดอะแฟตนะต้องวิ่งไปถึงตรงนู้นให้ทันอ่ะ มันไม่ทันอ่ะ มันไม่ทันอ่ะมันเวลาหมดแล้วอ่ะ
反骨の魂とやらは見せつけたわよ。
เร็วเข้าเร็วเข้ากว่าเผื่อเผื่อทันเผื่อทันลุ้นลุ้นให้มันพลาดไปก่อน
死なない程度に頑張って。
ให้มันพลาดไปก่อนพลาดนานๆหน่อยนะเจ๊เจ๊พูดนานๆหน่อยเจ๊ เจ๊เจ๊ถึงยับเฟล
戦場に
ไม่เคยทันเลย quest เนี้ย
俺に戦えと叫んでいる。
ทำไมวะฮะ ทำไม หือหือ หือ
魂の叫びに応えるために。
หือหือหือ อุตส่าห์ไปช่วย
開門！
เออเออ โถ่เว้ย เออเออโอ้ย เอาเหรอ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 ยกไปอย่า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  จ้า
相手ではなかったか。
หนีเหรอ ไม่หนีเว้ย
我らも続け。
ตายซะ ลงไปฆ่ามัน เออ มาขาไม่หักเหรอวะเนี่ย ลงมาแรงขนาดนี้เราไป ง่าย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  เออมา เอาปะล่ะ มาเด้เออฆ่าฆ่าทหารไม่ได้ฆ่าบอสก็ได้วะโอ้ย เออเออเออโอ้โอ้โอ้โหโอ้โหโหดจริงเออโอ้ยโอ้ยโอ้โหมันเอากีตาร์มาฟาดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโหดไปไหนเนี่ยโหดไปแล้วนะโหดเกินไปแล้ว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  อืม เอาไปกินซาเออ ยังไม่ตาย เก่งจริงนะพวกกอง อืมอืมอืมไปไปไปยิงยิงยิง เนี่ย เฮ้ย เออ มานิ่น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  แย่ เฮ้ย พยายามเต็มที่แล้วเฮ้ยตรงนี้มีสองเงิน
四国は下した。
เฮ้ยชุดกกูไปของเรา
天下統一にまた一歩近づいた。
เราเป็นหนึ่งเดียวกับผู้ที่ใกล้เคียงกันรวบรวมแผ่นดิน
今回は俺も
ข้ายอมรับว่าตัวเองประมาทไปหน่อยนะ
少々無茶をしたか。戻ったら三成に怒られる流れだな。
ข้าว่า มิซึริเขาคงจะโกรธมากเลยเมื่อข้ากลับไปโอ้ย เออเด้อ อย่าลืมเปิดซับนะครับ เฟลวันหนึ่งฮะเซ็ง อ่า เออได้อาวุธอันนี้มาอัพอันหนึ่งโอ้อันนี้ดีกว่าอาวุธเดิมอีก มา นายอีกแล้วล่ะตึงเครียดตลอดเลยนะนายเนี่ย ความโหดเหี้ยมของผู้นำ
ただいま、
ข้ากลับมาแล้วมิซึริ
三成。
กลับมาบ้าอะไรแล้ว
ただいまではない。お前はもう少しで死ぬところだったのだぞ。
เจ้าเกือบจะตายไปแล้วนะ
俺は
ถ้าฮิเฮชิน่ะ
秀吉様の命でおとりになったのだ。
สั่งให้ ข้าทำหน้าที่เป็นตัวล่อ
お前こそ
งั้นข้าขอถามเจ้าหน่อยแล้วเจ้าไปเพื่อช่วยข้าทำไมอ้าว
おとりのもとに来てどうする。
มีงอน
秀吉様は
ถ้าฮิเดชิคาดหวังสิ่งที่ยิ่งใหญ่จากเจ้านะ
お前に期待している。軽率な行動で
อย่าทิ้งชีวิตของเจ้าโดยไม่ใส่ใจใยดีแบบนั้นอีก
命を捨てるような真似をするな。
俺はただ
ข้าก็แค่
お前の身を。
เป็นห่วงเจ้าเฉยๆฮะ
お前の気持ちは受け取っておく。
ก็ขอบคุณนะที่คิดแบบนั้นน่ะ
ただ、
อย่างไรซะ
大将たる者、
ผู้บังคับบัญชาที่แท้จริง
時には配下を駒にせねばならん。
ที่เต็มไปด้วยผู้ใต้บังคับบัญชาก็แค่เป็นตัวเบี้ยนั่นแหละ
秀吉様も、そして家康も、
ถ้าฮิเดชิอิเอยสึก็ทำเช่นนั้นเหมือนกัน
それができる。
อืม
三成、
มิซึนาริ
俺を使う時が来たら、
เจ้าเองก็สั่งข้าได้นะ
俺を駒として使え。
ถ้าเกิดเจ้าต้องการ
お前は駒を使い捨ててでも生き延びろ。
สละชีวิตของข้า และมีชีวิตต่อไป
そして、
ถึงแม้ว่าข้า
俺が生きて帰ってきても、
จะยังมีชีวิต
むやみに心を動かすな。
แต่เจ้าก็ไม่ควรจะมาโกรธข้านะ แค่พูดว่า
ただ、よくぞ戻ったと言えばいい。
ทำดีมากแค่นั้นก็พอแล้ว เฮ้อ ไอ้กูงอนบ้าง <laughs> เออ ไม่พูดไม่จามาจุดๆๆไม่ตัดไปเลยแล้ว โอเคครับงั้น part นี้ผมขอจบที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย